ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดยาวของแบมนะคะ แบมก็เลยจะไปหาที่เที่ยวให้วันหยุดเนี่ยไม่น่าเบื่อ ตอนนี้นะคะที่เราไปกันก็คือที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะ ที่ชลบุรี ต้องบอกว่าแสงตอนเช้าเนี่ยอากาศดีมากในวันที่แบมไปนะคะ พอเข้าไปข้างในแล้วเนี่ยเขาก็จะมีจุดแล้วก็มีโซนให้เยอะมาก ตรงนี้นะคะจะเป็นพิพิธภัณฑ์พวกสัตว์ที่มันอยู่ในดินนะทุกคน เราก็เจอฟอสซิล ที่อึ้งที่สุดนะคะก็คือในอุโมงค์ปลาแสงสวยมากทุกคน แต่อย่าถ่ายย้อนแสงนะหน้าคือมืดมาก อันนี้นะคะแบมลองถ่ายน้องแมงกะพรุนตอนเขา slow นะคะ โดยใช้กล้องมือถือ ก็คือน้อง slow สวยมากทุกคนระหว่างตอนที่น้องว่ายน้ำ นี่นะคะก็จะเป็นแท่งตรงกลางให้เราถ่ายรูป ปรับค่าแสงปกติแสงก็คือออกมาสวยมากๆนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นฟิลเตอร์จาก ไอ จี นะคะ ก็ยังไม่ทำให้หน้า drop ไปนั่นเอง จบแล้วนะคะเราก็ไปต่อกันที่ทะเลเลย แต่ว่าทะเลเนี่ยแบมถ่ายได้น้อยมาก เพราะว่าพอไปถึงแล้วเนี่ยทุกคนน้ำมันเขียวและกลิ่นมันเหม็นมากนะคะ มันก็เลยรู้สึก fail นิดนึง แบมก็ไปหายืนซื้อนั่นซื้อนี่กินสักพักนึงนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปที่เขาสามมุกกันต่อนะคะ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าสำหรับใครเนี่ยที่ชอบวิวเนี่ยสวยๆนะคะ ลมแรงมากแล้ววิวสวยมาก เสร็จแล้วนะคะก็คือแบมลงไปที่คาเฟ่นะคะ ตรงที่คาเฟ่ที่เขามีวิวให้ถ่ายสวยๆทุกคน ก็คือแสงสวยมาก